ก่อนจะชมคลิปนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่ได้แนะนำตัว เพราะว่าเจอโปรบ่อยมาก หรือรีบไปหน่อย อาจจะเกะกะบ้างข้างล่างตรงเนี้ย อาจจะไม่เตรียมพร้อมแต่ก็รีบเกิน โอเคครับ ประทานอภัยนะครับ ไปรับชม เอ่อ กันเลย โอเค
ในเวหมด
โอ้โหดีนะรอดอยู่คนเดียว โปรแม่งเยอะชิบหายเลย เจอติดต่อกันแม่งหกเกมแล้วมั้ง
เนี่ยอันนี้สองคนเลยตาเนี่ย
วับเนาะ
ใช่เห็นเห็นชื่อสองชื่อที่ขึ้นอยู่เนี่ย
สอง
อะไรวะอะไรอะไรผ้าแปดอะไรเนี่ย
เออ นี่แหละ รอให้มันแบนกลางเกมก่อน
ผ้าแปดเอ็ม
ขอให้รอด ขอให้รอดเถอะ ชีวิตจะได้ดีขึ้น
ยื้อไว้ยื้อไว้เราต้องยื้อไว้
ยื้อไว้ ยื้อไว้
อุ้ยเราต้องได้ที่สอง
ขอ ตอนไหนมันจะโดนแบนกลางเกมอะเฮ้ย เงียบแล้วนิว เงียบแล้ว
เขาตายเลยอ่ะ
อื้อหือ
ไม่ใช่ว่าเงียบมันยังหาไม่เจอ
ไม่มีเก้าอี้ว่ะ แม่งอุตส่าห์อัดคลิปไว้เนี่ย เอ้า คนเพิ่ม <coughs> มันเงียบแล้ว เฉยเจ็บโปรดีชิบหายเลย
ไปละ
ป้าป้าขึ้นขึ้นขึ้นไปชุบ
น่า น่าจะโดนแบบ
โดนแบนแล้ว โดนแบนกลางเกมแล้ว
ชุบวงเลยไม่ต้องกลัวคนหรอกสภาพไปดูคน
ไม่มีเก้าอี้ว่ะ เอาแม่งลำโพงเนี่ย
ตึงมากดูปูเล่นดูคนเนี่ย
ตึงมากดู ตึงจะนับเลย
น้ำตาแทบแตกคนเก็บแรงเยอะ
โอ้โห
ไม่ใช่พวกไอ้แรงแกนท็อปร้อยกันนั่งร้องไห้นะ
ตอนไหน จี เอ็ม จะรับรู้ว่า แม่งเจอสี่ห้าหกเจ็ดแล้ว
พวกพวกพี่ลาฟ้าพวกไอซีแม็กนั่งร้องไห้แล้วมั้งเนี่ยปะ
เออ
โดนโปรยิงกันลบเป็นร้อยอะบอก
อืม
พวกเองรอดได้ไงผมมาอยู่ตรงนี้โอ้
อยู่ให้สุดแมปไง
ไอ้คนในบีพี
เราต้องว่ายน้ำอยู่ให้สุดแมปไง แล้วมันก็โดนแบนกลางเกมไง เนี่ยมันเป็นสูตรด้วย
เป็นสูตรบ้าอะไรเมื่อกี้ยังอยู่ในน้ำอีก
เมื่อกี้มันไม่เมื่อกี้มันไม่สุดแมปไง
ดับครับ
มันต้องสุดแมปก่อน เดี๋ยวว่ายไปต่อไม่ได้อะ
ไอ้ขนาดว่าแอบในบ้านมันว้าไปยิงเลยโอ้
ใจเย็นซี่ เดี๋ยวก็เกิดแล้ว
เกมดีคุณภาพ
เดี๋ยวคนก็เพิ่มเห็นไหม สิบสามอ่ะนะ
ให้มันเป็นคนเอาปูเข้ามาวะ
เออ เอ้า โดน ฮะ
เสียงอะไร
ป้าตายอีกมันหลอกพวกเองอะ
ตกใจหมดเลย
หายเอ้ยขอรายงานดิ เชี่ยนี่แม่ง พ่อมึงเป็นใครวะ
กดสอง
damage ก็ยังไม่ได้เลย
อ๋อ
เนี่ยมันยังไม่โดนรายงานกลางเกมอ่ะไอ้คิดดู
เต็ม
มันยังไม่โดนแบนเลย
สองแน่เลย
เอออันที่จริงน่ะเดี๋ยวเขาอัดคลิปอยู่เขาอธิบายกัน อันที่จริงอ่ะมัน โดนไปตั้งเจ็ดเกมแล้วนะเนี่ย ใช่ไหมนิวเจ็ดหรือแปดวะ
เนี่ยเองดูในจดหมายข้อความที่มันแบนวะเรียงระเด็ดเลยเนี่ย
เดี๋ยวโอ้มีแค่สี่เองเขารายงานมันไม่ทัน
เขารายงานได้สี่ตัวมั้งเออ
สี่ตัวเหมือนกันเนี่ย มอส โน ดีแล้วก็โคบี้อะไรเนี่ย move on
ลงสุดแบบมา ดูก่อนว่ามีโปรไหมมีโปร
ดูดิดูดิเช็คเช็คเช็คนี่ไงเจอแล้วนิว อยู่นี่
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเหรอ
อะไรกันวะเนี่ย
ออกแบบดีกว่า
โอ้โหเบอร์เบอร์หนึ่งใครวะเองนี่วะ ทำไมมีแค่นั้นวะ
ไหนไม่เห็นมันฆ่าเลย
อืม ใจเย็น
เลย
เอ้ยใจเย็นเถอะ
รอก่อนดิรอให้เครื่องบินมันหายก่อนดิ
เหมือนรีบอะ
พอเขาก็ลงถึงพื้นกันหมด
นี่ไงนี่ศึกนี่หมัดเลยเนี่ย
อุ้ย
มันเริ่มแล้วเนี่ย
เต็มเลย
หมัดเฟี้ยงควายเนี่ย
เย้
เนี่ย
โอ้ยเด็กเว้ย
เนี่ยเป็นไงล่ะ แมวชมพูเนี่ยโดนหมัดเนี่ย นิยายของเธอ เอ็ม จี อะไรอีกวะเนี่ย อ้ำ
คนไหลเป็นน้ำเลยว่ะ
เอ้ยนี่ไงมันอยู่ข้างหลัง เอ้ยเดียฮะ
อ้าวเสียอะไร
แม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงเป็นกบเลย
อะไรน้ำเลย
นี่ไงโปรสองตัวแล้วสามตัวโปรสอง
ไอเฮียโปรต่อยกันเนอะโคบี้ไอนิวโคบี้อีกแล้ว โคบี้แล้วตัวนิว ศึกกับโคบี้อ่ะ
โอ้โห
ไอเฮีย <coughs> นี่ศึก พอไม่ต้องเล่นเซา
พอแล้วตายเนี่ยตาสุดท้ายแล้ว
ๆจริงๆอ่ะ
ต้องเล่นละ
โอ้โห
เนี่ยทำเป็นทำเป็นแบบนิ่งเนาะคิวนิ่งเนาะ
อุ้ยเหลือแปด
อืม อย่ามันจะหลอกล่ออย่า
เหมือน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 พี่เดียกับไอเวียเมื่อกี้อุ้ยนิ่งแล้ววิ่งไปหายหมดเลย
เหลือ
กดไปที่รายงานน่ะแล้วก็จะมีปุ่มอยู่
ก็มัน มันหาอยู่เหลือแปดตัวมันหาอยู่เนี่ย
พี่เดียพี่เดียกดไปที่รายงานน่ะอย่าไปรายงานในนิวนะ
อ้าวแล้วทำ ทำไมมันหาแบบทำไมมันรู้ว่าเราอยู่ตรงนั้น นี่วะ
โอ้ย
บินเลยเหรอเนาะ
นี่ไง
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ
เป็นไหนล่ะ ไอสัตว์นี่
อยากอยากรู้มากว่ามันรู้ว่ามันบินอย่างนี้แหละ
เชียนี้ไม่
แล้วไปขอเขาเป็นเพื่อนทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนแบนไม่เป็นไร ดูก่อน มันมีโปรสองตัวไม่ใช่เหรอ มันเจอบ่อยวะ
เดียว ดูดิโปเจอโป จะเอายังไงดูสิไหนดูสิ
ผมโดนโคบี้มูฟเนี่ย ไอ้นี่โคบี้มูฟออนยังยังไม่เหรอ
โอ้
เอ้า ว่ารายงานโคบี้มูฟออนแล้วนะ
มันยังไม่โดนรายงาน
เขาดูไหมเขาไปอ่านแล้วโดนแล้ว เขาโดนโคบี้มูฟออนต่อยหมัด แล้วก็โดนเชี่ยนี้ฆ่า มั้ง
มันเป็นปิดโปรมันเนียนอ่ะสามสิบห้า
เขาไปดูแล้วมันโดนรายงานแล้ว ตอนที่ว่าไล่เรียงน่ะ
ท้อว่ะ
โคบี้มูฟออนนี่ไง
ทำไมไม่เอาให้จบแมปไปเลยล่ะ
มันหาไม่เจอไง
ปิดโปรแล้วเห็นปะ โอ้โหวิ่งทะลุบ้านเลยโอ้โหล้ำเกิน
เชี่ยนี้แม่ง เนี่ยมันเปิดทะลุเนี่ยมันหยิบเหรียญไม่ได้
สาเหตุการถูก
โง่
กำจัด
โง่ หยิบเหรียญไม่ได้ อ้าว <laughs> ได้เลย
ไว้เปิดโปรทะลุแต่ขึ้นไอ้นี่ไม่ได้
เดี๋ยวดูก่อนว่าโคบี้กับไอเนี่ย ใครจะเหนือกว่า โคบี้มูฟออน มันเปิดแล้วเนี่ย อยู่นิ่งไว้เนี่ย
โดนแบนแล้วมั้ง
หนีนิ่งแบบนี้กำลังเปิดแมป เอ้ย เปิดโปรอยู่
ท้อว่ะ
มันทำไมนานจังวะ
มัน
กดออก ไอ้กดออกได้นะ
มันมันโดนแบนไง
ไป เรากดออกไหม
ไปกดออกไปแต่เขารอดูกัน
ไหนวะ เนี่ยโคบี้มูฟออนเนี่ยโดนแล้ว มันยังจะมาอีกอะ แคปก่อน จะไปนั่น ปึ๊บ มามขอให้ ก็จะจบคลิปก็ <coughs> ไม่ได้ลงคลิปนานๆ โอ้โห โปรเยอะมากเลย ไปละ